สัปดาห์ที่ 3 ความชื่นชมยินดีของคนเลี้ยงแกะ เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
อาเมน
บรรดาคนเลี้ยงแกะเป็นคนกลุ่มแรกที่ได้รับข่าวดีจากทูตสวรรค์ เรื่องการประสูติมาของพระผู้ไถ่ องค์พระผู้เป็นเจ้า พวกเขาจึงรีบเดินทางและได้พบองค์พระผู้ไถ่ในทันที บรรดาคนเลี้ยงแกะเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ของคนที่พร้อมที่จะพบกับพระเจ้าในสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเขา เช่น ในคนยากจน ในการต้อนรับคนแปลกหน้า และในความทุกข์ยาก
พี่น้องทั้งหลายจงชื่นชม เกษมเปรมปรีเถิดจงชื่นชมยินดี พระเป็นเจ้าอยู่ใกล้เราแล้วจงชื่นชมยินดี พระเป็นเจ้าอยู่ใกล้เราพี่น้องทั้งหลายจงชื่นชม เกษมเปรมปรีเถิดจงชื่นชมยินดี ด้วยความศักดิ์สิทธิ์และสุภาพจงชื่นชมยินดี พระเจ้าจะอยู่กับเราพี่น้องทั้งหลายจงชื่นชม เกษมเปรมปรีเถิดจงชื่นชมยินดี เตรียมที่ประทับของพระองค์จงชื่นชมยินดี เมื่อเราต้อนรับพระองค์พี่น้องทั้งหลายจงชื่นชม เกษมเปรมปรีเถิด
บทอ่านจากพระวรสารนักบุญลูกา เมื่อบรรดาทูตสวรรค์จากเขากลับสู่สวรรค์แล้ว คนเลี้ยงแกะเหล่านั้นจึงพูดกันว่า เราจงไปเมืองเบธเลเฮมกันเถอะ จะได้เห็นเหตุการณ์นี้ที่พระเจ้าทรงแจ้งให้เรารู้ เขาจึงรีบไปและพบพระนางมารี โยเซฟ และพระกุมารซึ่งบรรทมอยู่ในรางหญ้า เมื่อคนเลี้ยงแกะเห็น ก็เล่าเรื่องที่เขาได้ยินมาเกี่ยวกับพระกุมาร ทุกคนที่ได้ยินต่างประหลาดใจในเรื่องที่คนเลี้ยงแกะเล่าให้ฟัง ส่วนพระนางมารีทรงเก็บเรื่องทั้งหมดเหล่านี้ไว้ในพระทัย และยังทรงคำนึงถึงอยู่ คนเลี้ยงแกะกลับไปโดยถวายพระพรและสรรเสริญพระเจ้าในเรื่องต่างๆที่พวกเขาได้ยินและได้เห็นตามที่ทูตสวรรค์บอกไว้ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด คนเลี้ยงแกะได้นมัสการพระผู้ไถ่เป็นกลุ่มแรก
ขอให้พระองค์เป็นอันดับแรกในชีวิตของเรา
คนเลี้ยงแกะฟังเสียงของบรรดาทูตสวรรค์
ขอให้ข้าพเจ้าสนใจฟังเสียงของพระองค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระวาจาทรงชีวิต
คนเลี้ยงแกะได้เห็นและชื่นชมยินดี
โปรดให้ข้าพเจ้าได้มีความสุขในการติดตามพระองค์
คนเลี้ยงแกะเร่งรีบในการแสวงหาพระองค์
โปรดให้ข้าพเจ้ากระตือรือร้นในการรักและรับใช้ซึ่งกันและกัน
ให้เราภาวนาวิงวอนขอต่อพระเจ้า โปรดให้เราได้ยินเสียงของพระองค์ที่ตรัสกับเรา โดยอาศัยการดลใจของพระจิตเจ้า เราได้เดินอยู่บนหนทางแห่งความรอด คือในองค์พระบุตรเยซูคริสต์เจ้า ผู้ทรงเป็นหนทาง ความจริงและชีวิต ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์ พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึง พระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวัน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญ แต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเทอญ
ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ประกาศข่าวดีเรื่องการมาเกิดขององค์พระบุตรให้กับบรรดาคนเลี้ยงแกะทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายพร้อมที่จะฟังเสียงของพระองค์ โดยละทิ้งความเห็นแก่ตัว การยึดติดอยู่กับทรัพย์สมบัติในโลกนี้ แต่เร่งรีบในการแสวงหาพระองค์ในพระวาจา ในศีลมหาสนิท ในเพื่อนพี่น้อง และในความทุกข์ยากด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีของพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรผู้ทรงจำเราแล้วของราช เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิต ตลอดนิรันดร
อาเมน
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน